Naked the city, naked the city.
ไม่ว่าโปรเจกต์ไหนมันคือมันผมใช้ความรู้สึกไม่ต้องเกี่ยวกับงานหรอกเกี่ยวกับชีวิตผมนะฮะผมใช้ความรู้สึกในทุกอย่าง
มีคนเขาเรียกอาการของคุณแบบนี้ว่าคุณน่ะเป็นคนเป็นนักแสดงที่ติดมาก
ครับ ผมไม่รู้ติดคือความหมายอะไรคือมันแล้วแต่มัน perception ของคนมากกว่ามันแค่เป็นคำจำกัดความ
บทบาทที่เราเห็นแล้วคุ้นชินในความเป็นคุณในหนังไม่ว่าจะเป็นความตลกสนุกสนานร่าเริงเฮฮาดีๆแล้วคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลย ในชีวิตคุณ say no มากกว่า say yes อ่ะนั่นแปลว่าเวลาคุณพิจารณางานอะไรเนี่ย
ใช่ ครับ
มันมีอคติตั้งไว้อยู่แต่ต้นเลยเปล่าว่าเอ้ยใช่เปล่าวะอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่าคุณก็ทำใจเป็นศูนย์
ไม่ไม่ไม่ครับ ผมกลัวว่าผมจะไม่ชอบในทุกเรื่องเพราะผมอยากเล่นผมอยากแสดง ผมรักการแสดงครับคือ
อ๋อ
เปิดมาผมอยากให้มันถูกที่สุดมันใช่ที่สุด กลัวกลัวทุกครั้งว่าถ้าเกิดอ่านไปแล้วมันไม่ใช่แล้วผมก็รู้สึกเสียใจนิดนึง
คือพูดง่ายๆว่าคุณก็ลุ้นทุกครั้งว่าคุณจะเข้ากับมันได้ไหม
ใช่ครับรู้สึกได้
ถ้าเกิดพูดกันแบบถ่อมตัวเลยนะไม่ว่าบทอื่นหนังอื่นของใครดีไม่ดีนะคุณก็อยู่ในที่ต่ำเลยว่าเออฉันจะเหมาะกับมันไหม
ครับ ครับ
แล้วคุณก็จะตัดสินใจได้ว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะ
ครับ
งานคุณทิ้งช่วงว่าจนผมจำไม่ได้จริงๆว่าก่อนจะเป็นเรื่องเนี้ย
ครับ
ไอฟาย แต๊งกิ้ว เลิฟยู้ เนี่ย
ครับ
เรื่องล่าสุดของคุณคืออะไรนะ
อ่าถ้าเป็นซีรีส์ก็จะเป็นเล่นเนื้อคู่ครับแล้วก่อนหน้านี้เป็นรัก7 ปีดี7หนกับชัมบาร่า ครับชัมบาร่าเล่นกับอนันดา
ชัมบาร่าเล่นกับอนันดา
ใช่ครับ
ชัมบาร่านี่ปีประมาณปี 555แล้วโอ้โห2
55ครับปีเดียวกับรัก7 ปีครับ
ปีถือว่าเป็นเกือบ 3 ปีเพราะนี่เป็นปลายปี57นะ
ใช่ ครับ
พอกลับมาแบบว่ารับหนังอีกครั้งเนี่ยมันมีด้วยความที่ไม่ได้ทำมานาน 2-3ปีเนี่ย
ครับ
ไอความกระตือรือร้นความคึกคักอะไรมันเกิดขึ้นกับคุณยังไงนะ
มันสิ่งนี้คือเป็น passion ในชีวิตผมนะครับเป็นพลังขับเคลื่อนซึ่งผมมาค้นเจอตอนที่ผมเล่นหนังเรื่องแรกเพราะตั้งแต่ชีวิตผมเกิดมาเนี่ยผมไม่เคยมีสิ่งไหนที่ อยากจะให้สิ่งนี้เป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตผมไปเลยแบบอยู่เพื่ออะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้น มาถึงตรงนี้ถ้าผู้จ้างผู้จัดค่ายหนังหรือใครก็ตามจะมองว่าคุณเป็นพระเอกติดคุณมีจะกินอยู่แล้วแล้วก็เลยเล่นตัวอะไรได้ก็โปรดอย่ามองแบบนั้นเพราะทุกวันนี้เวลามีงานเข้ามาเสนอคุณก็ภาวนาว่าอยากจะได้ทำมันอยู่เสมอนะ
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเป็นอันเข้าใจตรงนี้
ครับ
มาที่ไอซ์
ค่ะ
ในข้อมูลบอกว่าบทบาทที่เราเห็นแล้วคุ้นชินในความเป็นคุณในหนังว่าจะเป็นความตลกสนุกสนานร่าเริงเฮฮาดีแล้วคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลย
ก็ไม่ได้เป็นคนถึงกับแบบว่า ตลก แต่ว่ามีคนบอกว่าตลกแต่ว่าคือไอคิดว่าตัวเองอ่ะไม่ตลก
ตลก ครับ
เป็นคนปกติที่แบบ
แนะนำให้พวกเราทุกคนรู้จักคุณในแบบที่คุณเป็นคุณจริงๆแล้วคุณเป็นคนแบบไหน
เด็กผู้หญิงธรรมดา จริงๆไอก็ค่อนข้างที่จะมีแบบเหมือนโลกส่วนตัวของไอเองเหมือนกันชอบ
อืม
บางทีก็ชอบอยู่กับเพื่อนนะแต่ว่าบางทีก็ชอบอยู่คนเดียว
อืม อืม
แบบเป็นคนเข้าใจยากนิดนึงอะค่ะถ้าเกิดคนที่ไม่รู้จักไอผิวเผินก็จะคิดว่าแบบเอ้ยคนนี้เป็นอะไรอะแบบดู
อืม
วันหนึงมาอีกแบบนึงวันหนึงพูดเยอะมากอีกวันหนึงพูดแบบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอาจจะเป็นการยากที่จะบอกว่าคุณเป็นคนยังไงเพราะว่าคุณเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจตัวเองสักเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ค่ะนั่นสำคัญ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ มาที่ผู้กำกับบ้าง
ครับ
ไอฟาย แต๊งกิ้ว เลิฟยู้ เนี่ยเป็นหนัง
ครับ
ที่คุณกำกับเดี่ยวเรื่องที่สอง
ใช่ครับนะ
แล้วทำไมเอานิ้วขึ้นมา3อันผมมีปัญหาในเรื่องการทำนิ้วนะ
<laughs> นิ้วเกินครับ
สงสัยตัวเอง
นิ้วเกินไปอันหนึ่งฮะ
เรื่องที่สองนะ
ครับ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีการกำกับหมู่กำกับคู่อะไรกันไป
ครับ
จริงๆแล้วตามประวัติและข้อมูลของคุณเนี่ยคุณเข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ด้วยอายุที่น้อยมากถ้านับจริงๆเนี่ยต้องเริ่มต้นประมาณ
นะฮะ ผมเรียนจบก็22ครับมาปริญญาตรีครับ
ฮะ ฮะ
จบมาก็ครั้งแรกงานแรกที่ทำคือไปทำเป็นผู้ช่วยผู้กำกับโฆษณาครับ
อ่า
แล้วก็ระหว่างนั้นคือได้รับโอกาสจากพี่เก้งเนี่ยแหละครับให้ผมเขียนบทหนังเรื่องเก่าๆมันหลายปีมากแล้วครับย้อนกลับไปแบบนานเลยอะฮะ
อืม อืม เก๋าๆที่มีคุณโจอี้บอยวง Possible
ใช่ครับพี่โจ Possible ครับ
เป็นวงดนตรีจากยุค 70 แล้วย้อนเวลามาอย่างงี้
ใช่ฮะนั่นก็คืองานแรกที่เข้ามาที่ GTH แต่ระหว่างตัวผมเองอะทำงานประจำอยู่อันนั้นคือรับจ็อบเขียนบทหนังไปด้วย
อ่า
แล้วก็จบเรื่องเก่าๆไปผมก็ยังได้
ตอนอายุ 22 จากนั้น
จากนั้นได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการเขียนบทหนังเรื่องถัดมาครับ
ฮะ
ก็ เขียนไปเขียนไปจนแบบบทหนังเรื่องนี้ก็เริ่มก็ใกล้จะเสร็จแล้วผมยังทำงานประจำอยู่นะฮะ
อ่า
จน พอบทหนังมันเสร็จเนี่ยฮะ
อ่า
เกือบเกือบจะเสร็จก็เอาไปให้พี่ภูมิกับที่เขาจะตอนแรกเขาจะทำเรื่องนี้อ่านปรากฏว่า
อ่า
ผมเขียนเป็นหนังตลกนะครับแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากทำหนังที่มันแบบดูอบอุ่นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยกลายเป็นว่าเขาไม่ทำโปรเจกต์นั้นแล้วผมก็เลยลาออกจากงานประจำจะมากำกับหนังแล้วกลายเป็นว่าพอออกมาทำเริ่ม
อืม
pre-production หนังนะครับเริ่มแบบดู location แล้วก็หาตัวแสดงแล้วปรากฏว่าโปรเจกต์นั้นต้องถูกพับไปเพราะว่าผมไม่สามารถหาตัวแสดงที่เหมาะสมกับบทได้ ในเวลานั้นครับ
อ่าไปลึกแล้วปรากฏว่าไม่ได้ทำแล้วยังไงคุณก็ลาออกมาแล้วด้วย
ก็ลาออกมาแล้วครับ
ละเลย
ก็เคว้งอยู่ที่ก็ไม่มีไม่ได้ทำงานนะครับ
ภาพเหมือนผมเห็นจะมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งถอนหญ้าอยู่หน้าบริษัทแต่
เดี๋ยว
เห็นละยังไง
<laughs> งานเสริม
เออ
แต่ว่าพวกพี่เขาก็น่ารักมากนะคือเขารู้ว่าผมลาออกจากงานมาเพื่อจะมาทำหนังใช่ไหมครับ
อืม
แม่
แต่ว่า
ไป
กลายเป็นว่าโปรเจกต์มันถูกพับไป
อืมอืม
พี่ๆเขาก็ช่วยเหลือเจือจุนผมด้วยการเอางานเล็กงานน้อยมาให้ทำมิวสิกวิดีโอประกอบหนังให้พี่ยงบ้าง
อืม อืม
ทำโชว์ โชว์เปิดตัวหนังที่แบบเราเป็นละครเวทีสั้นๆบ้างอะไรเงี้ยฮะ
เชื่อไหมผมเหมือนคุยกับผู้ปกครองสักคนที่ต้องเอาลูกมาเลี้ยงหน้างานแหละมันก็ต้องเหมือนโยนอะไรให้เล่นกันไป
ฮะ
อ่ะต่อเสร็จปั๊บ
นี่แหละฮะก็เตะเตร่เร่ร่อนอยู่ที่ GTH ด้วยการทำงานเล็กๆงานน้อยๆไปด้วยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะโดยที่พี่ๆก็หยิบยื่นให้เรามีเงินใช้ด้วยอะไรเงี้ยครับหาเลี้ยงชีพได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า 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 อืม
จนได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็คือมาร่วมเขียนบทกับพี่บอลในเรื่องบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้
อืม อืม
ตอนนั้นก็น่าจะอายุสัก26
คุณเคยถาม GTH ไหมว่าเขาเชื่ออะไรว่าให้เด็กอายุ26กำกับหนัง
คือตอนที่เขาที่ได้กำกับจริงๆเรื่องบ้านฉันครับคือ เหมือนกับว่าผมไปเข้าโรงเรียนเรียนหนังคอร์สสุดท้ายครับคือจริงๆไปอยู่กับพี่บอลให้ไปเรียนรู้ใน
อ่า
loop ของ production ใหญ่ๆของการทำหนังที่ผมไม่เคยเข้าไปทำครับผมทำแต่โฆษณาทำแต่มิวสิกวิดีโอซึ่งมันเล็กกว่ามันก็เหมือนเป็นการเข้าไปฝึกวิชาสุดท้ายในการทำหนังกับโปรเจกต์บ้านฉันตลกไว้ก่อนเนี่ยนะฮะ
อืม อืม อืมอืม
ก็เลยกลายเป็นได้ทำเรื่องนี้
อืมพอคิดแล้วมันก็เป็นเรื่องตลกนะแต่ละคนจะมีจุดร่วมที่
อ่า
ฮะ
มันเหมือนจะเกี่ยวข้องกันในทางมิติใดมิติหนึ่งสุดท้ายได้มาร่วมงานกัน
ครับ
ไอฟาย แต๊งกิ้ว เลิฟยู้ เนี่ย คือ romantic comedy
ครับ
ดูจาก teaser นี่หนังตลกแน่นอน
ครับ
ในฐานะผู้กำกับ
ครับ
หนัง romantic comedy เนี่ยยากยังไงอ่ะ
ในฐานะผู้กำกับที่เคยทำหนัง comedy นะครับ
เอาอย่างนี้เอางี้ก่อนคุณจะตอบผมถามซันนี่ก่อน
อ่า
ครับผม
ดีกว่า ว่าถ้าเกิดพ่อเทพเขาแบบว่าน้อมรับบทนี้เอาไว้ในอ้อมใจแล้วเนี่ย
อย่าเรียกผมอย่างนี้สิ
พ่อเทพพ่อเทพ
ท่านพ่อเทพ ก็น้อมรับเรื่องนี้มาทำการแสดง
เดี๋ยวโดนคนเกลียดทั้งโลกครับผม
ให้ชาวโลกได้ประจักษ์เนี่ย
ครับ
เอางี้ถ้าอธิบายเป็นรูปธรรมนะนอกจากความรู้สึกที่คุณรู้สึกชอบมันเนี่ย
ครับผม
คุณว่าพล็อตภาพยนตร์เรื่องนี้บทเรื่องนี้มันน่าสนใจยังไง
อื
มันเจ๋งยังไง
มเท่าที่อ่านมันมี situation ของเรื่อง ที่ผมไม่เคยเจอครับไม่เคยเห็นไม่เคยดูที่ไหนอะไรเงี้ย
อ่า
มี มวลรวมหรือความรู้สึกอีกแบบหนึ่งที่ไม่เคยดูไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกัน
อืมอืมอืม
มันก็เลยรู้สึกได้แล้วมันมีความเป็นก็เนี่ยคือคนไทยก็เป็นแบบเนี้ย ก็จะเป็นแบบเนี้ยครับ
อืม คุณรู้สึกได้แบบนั้น
ก็รู้สึกใช่
โดยส่วนตัวเนี่ยหลังจากได้เจอคุณมาบ้างในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาผมว่าคุณเป็นคนตลก
ครับ
คุณเป็นคนดูมี
นะครับ
sense of humor คุณเป็นคนมีอารมณ์ขัน
ครับ
นั่นแปลว่าในการทำงานที่เป็น romantic comedy เนี่ยมันน่าจะ เขาเรียกว่าฟุตบอลต้องเรียกว่าอะไรเข้าหรือเปล่ามันน่าจะเรียกว่าถนัดหรือเปล่า
<laughs> ของฟุตบอลเรียกว่าอะไร พอมันไม่ได้คิดถึงเรื่องความถนัดนะพอมันอยู่ใน character แล้วเนี่ยเราก็มันต้องไม่ใช่ตัวเอง
อ๋อ
ประมาณหนึ่งมันก็เป็นตัวละครฮะแต่ถ้าเกิดต้องการ ความตลกบ้างผมอาจจะพอเข้าใจบ้างว่าอ๋อทำอะไรแล้วมันตลก
อ่า
ขึ้นมาแบบพอจะเห็นภาพออกว่าการที่ทำแบบนี้หรือพูดจาอะไรแบบนี้ต้องมีคนหาผมแน่อะไรได้อาจจะรู้สึกได้แต่ไม่เกี่ยวกับว่าในแง่
อ่า อ่า
character หรือว่าบท
อืม
อ่า
อาจจะเข้าใจได้ครับ
ไอ้ล่ะคุณคิดว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีความน่าสนใจในตัวบทยังไง
ไอว่า มันยากสำหรับไออะค่ะ มันก็เลยท้าทายในความสามารถมากว่าแบบไอจะทำได้ไหมอะจะทำได้ดีขนาดไหนดีกว่า
คุณใช้คำว่ามันยากสำหรับคุณเลย
อืม
อะไรที่คุณมองเห็นว่ามันยาก คุณอยู่ในการทำงานภายใต้ชายคาของแบรนด์ที่เข้มแข็งนี้เนี่ยมันทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นหรือมันทำให้คุณกดดัน มันไม่มีสักวูบหนึ่งเลยว่าแบบไอ้กูแบบลงไม่ได้เว้ยล้มไม่ได้เว้ยขึ้นที่สูงแล้วอะไรอย่างนี้